JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
เออ ครับก็สี่ตัวนี้มีตัวไหนบ้างครับน้องไหมครับปกป้อง
มีเจ้าปกป้องนะครับ เจ้าเทียนขาว เจ้าคำแพง แล้วก็เจ้าทำนะครับ ทั้ง4ตัวนะครับ ตามเบอร์เลยนะครับ 1 2 3 4 หมายเลข1เจ้าปกป้องนะครับ หมายเลข2เจ้าเทียนขาว หมายเลข3เจ้าคำแพง หมายเลข4เจ้าทำนะครับ
อ๋อเจ้าทรัมป์ จำได้เจ้าทรัมป์ไปเจอกันที่อุบล
เจอกันทุกสนามนะครับ ควาย4ตัวนี้ไปด้วยกันทุกสนามนะครับ แต่ก็เคยได้แชมป์มาทุกตัวนะครับ ทั้ง4ตัว วันนี้ใครจะดีที่สุดนะครับ
ต้องบอกว่า วันเวลาที่เปลี่ยนไปนะครับบางครั้งบางคราวก็ไม่แน่เสมอนะครับว่าจะคงความเป็นหนึ่ง <laughs> ได้ทุกสนาม ก็อยู่ที่การเตรียมตัวด้วยการเดินทางนะครับ บางทีก็อยู่ที่ น้ำเลี้ยงการพักผ่อนนะครับ ยุคปัจจุบันนี้บางทีควายเนี่ย เดินทางมากบางตัวนี่ซึมเศร้านะครับ ซึมเศร้าการกินการอยู่อาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้างนะครับแต่โดยพันธุกรรมของเขาดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ ในเรื่องของการเดินทาง หลายตัวนะครับเวลาเดินทางจากจังหวัดข้ามจังหวัดนะก็ใช้เวลา 5-6 ชั่วโมงบางตัวนี่ไม่นอนเลยนะ ไม่คุกเข่าไม่นอนเลยยืนอย่างเดียวเลย ครับ ถ้าเป็นเราจะขนาดไหนครับ นั่งรถโดยสารไม่มีที่นั่งจำได้ไหมครับขึ้นรถโดยสารไม่มีที่นั่ง รอคนลงกลางทางเพื่อจะได้นั่งบ้างนะไม่มีใครนั่งครับ <laughs> จากขอนแก่นถึงเชียงใหม่ ยืนตลอดคิดดูจะเป็นยังไง <laughs> ครับอันนี้ก็ลองดูนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับควายที่เข้ามาในสนามก็ถือว่าเป็นยอดควายเผือกนะครับที่ เราเห็นกันหลายสนามนะครับก็แต่ละตัวก็จะมีจุดที่โดดเด่นที่แตกต่างกันครับ เดี๋ยวมาดูว่าท่านกรรมการจะมีมุมมองอย่างไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านคณะกรรมการได้กล่าวถึงนะครับที่เป็นประเด็นผมก็จะได้นำ หลายเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับว่า โดยหลักแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับพี่น้องครับก็ กรมปศุสัตว์ร่วมกับสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับก็ได้มีการฝึกอบรม นะต้องตรง ตามมาตรฐานพันธุ์จากนั้นก็แล้วกันนะครับก็เมื่อปีที่แล้วก็จัดที่จังหวัดสุรินทร์นะครับจัดที่จังหวัดสุรินทร์ ครับก่อนที่จะพูดขออนุญาต ขยับรถนะครับ อีซูซุ กอไก่นอหนูเลยฮะ441อยุธยาครับ ถัดมาครับงองูฉอชิง2551ชลบุรีครับเป็นโตโยต้า แล้วก็อีกคันหนึ่งครับผอพึ่งทอขอพึ่ง หอหีบ6เป็นรองควายดำแต่ตอนนี้แม่เทียบเคียงได้เลยนะครับ
ทิ้งกี่โมงแล้วอะ บ่ายโมง บ่ายโมง
อ่ะมาแล้วครับเดินมาครับเดินมาครับ
พ่อพันธุ์เป็นยังไงบ้างครับน้ำใหม่ครับแต่ละตัวนี่
เคยได้แชมป์มาทุกตัวนะครับอยู่ในสนามตรงนี้นะครับ แต่ว่าแชมป์คนละสนามนะครับ
ครับก็จะมี พ่อของ ทั้ง5-6ตัวนี้นะครับก็มีทั้งแก้วฟ้ามีช้างอุดรนะครับ
มีกล้วยนะครับมีเจ้าซันนะครับ
กล้วย เจ้าสัน
มีเจ้าพันล้าน
ครับ
นะครับ
โอ้โห ดูแค่ชื่อพ่อนะ ก็สะเทือนถึงลูกแล้วนะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าพันธุกรรมที่โดดเด่นนะครับพี่น้องครับ น่าชื่นใจนะครับโดยเฉพาะยิ่งในควายเผือกนะรุ่นปัจจุบันครับ
ตอนนี้สู้ควายดำได้เลยครับ
ครับสู้ได้เลยเมื่อก่อนเนี่ยเราจำได้
ตัวใหญ่มากตอนนี้
ที่งานแห่งชาติที่ขอนแก่นเนาะเมื่อก่อนเนาะเราจัดแบบรวมรุ่นยังหายากนะ
ครับ ครับหายากมาก
นี่แบ่งเป็นรุ่นรุ่นยังขนาดนี้นะครับ
เมื่อก่อนผมได้เปรียบครับอาจารย์ผมเลี้ยงควายเผือกมาตั้งแต่เด็กเมื่อก่อนควายเผือกเข้าสนามไม่มีนะครับ <laughs> จะมีแต่ข้อของผม4ตัว5ตัวก็ขวาที่1ถึงที่4ตัวที่1ถึงที่5อยู่นั่นนะครับเพราะว่าไม่มีใครเอาไป ต่อมาช่วงหลังๆนะมีพวกแก้วฟ้าพวกอะไรพวกนี้ผมก็สู้เขาไม่ได้
ครับ เดี๋ยวเราต้องตามทันแน่นอนครับเดี๋ยว
<laughs> ครับผม
อย่าเผลอนะครับเพราะว่าในเรื่องของการพัฒนาเราแต่งเติมได้ครับหมายความว่าในรุ่นลูกเขาเป็นอย่างนี้นะครับรุ่นถัดไปเนี่ยเรา
ครับ
มีจุดบกพร่องตรงไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบั้นท้ายเรื่องแข้งขานะครับเรื่องต่างๆนะครับก็หาพ่อพันธุ์ดีๆที่ เขาเรียกว่าจะช่วยลบจุดบอดของเราได้นะครับครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็นักปรับปรุงพันธุ์หรือ breeder นะครับ ต้องให้ความใส่ใจในเรื่องนี้นะครับ นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวที่มีจุดอ่อนนะครับที่ท่านกรรมการได้ชี้แนะนะครับเราก็ลองไปหาดูว่า ตัวไหนที่จะมาลบ ตรงนี้ได้นะครับ ก็ทางสนามประกวดวัวนะตอนนี้มีการประมูลวัวอยู่นะครับประมูลวัว ส่วนใหญ่การประมูลก็จะเป็นการประมูลมาช่วยงานนะครับไม่ใช่ประมูลเอาไปเป็นเงินของ เจ้าของวัวนะครับคล้ายๆกับเจ้าของวัวเนี่ยเขาบริจาควัวมาให้ผู้จัดงาน ให้ผู้จัดงานจัดประมูลนะครับ ก็เงินได้เท่าไหร่ก็เอาช่วยผู้จัดงานครับ บางตัวก็ได้ หลักเฉียดล้านเหมือนกันนะครับ พ่อพันธุ์ดีๆสวยๆนะครับ ชาววัวก็ไม่ต่างกับชาวควายนะครับในเรื่องของการระดมทุน เมื่อคืนนี้ผมไปนั่งดูการประกวดผู้จูงวัวนะไหมครับ เมื่อคืนนี้มีคนสมัคร เข้ามาประกวดเป็นผู้จูงวัว64คน ไม่น่าเชื่อครับพี่น้องครับ
อ๋อต้องได้สมัครใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับสมัครนี่นะใครมาสมัครหน้างานต้องเสีย300 บาท
อ๋อ
ถ้าสมัครมาล่วงหน้าเนี่ยไม่เสีย นะครับปรากฏว่าเขามีทั้ง ใบประกาศและก็มีการขึ้นทะเบียนเป็นผู้จูงแห่งปี นะครับนอกจากนั้น ในงานนี้ก็ยังมีรางวัลมอบให้นะครับเมื่อคืนที่หนึ่ง รู้สึกจะแบ่งออกเป็น2รุ่น รุ่นทั่วไปกับรุ่นเยาวชนนะครับ จำได้ว่ารุ่นทั่วไปนี่ที่1 6,000 บาทนะครับเฉพาะเป็นผู้จูง ให้กรรมการฝรั่งเป็นผู้ตัดสินนะครับ ก็จะเก็บคะแนนสะสมไว้สนามหน้าก็จะมีการประกวดอย่างนี้แหละครับ ใครได้คะแนนสูง
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ